เกษตรกรหลายท่านพูดว่า ถ้ามันจะหัวโตมันจะลงหัวตั้งแต่อายุ สองถึงสาม เดือน เราก็ไปขุดดูแล้วก็เจอจริงๆ เราจึงจะมาบอกเคล็ดลับกัน
นี่นะคะก็อายุมันได้สองเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราเจอรอยแตกที่โคนต้นนี้ เราก็เลยอยากรู้นะคะ จะลองขุดดูนี่ ก้านก็ประมาณเกือบเท่านิ้วแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราขุดดูกัน จะไม่ให้รากเสียหายก็รดน้ำนิดนึงนะคะ อยากรู้ว่าที่มันแตกมันเคยเป็นรากหรือ เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวจะลองขุดดู อันนี้จะมีรากรากฝอยอยู่ โอ้ มันก็จะมีนี่โดนแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยเรา ต้องคอยระวังนะคะ แต่อันเนี้ยมันแตกใหญ่มากเลย เหมือนแผ่นดินแยกเลย โอ้ ลึก แต่ข้างล่างนี่ถึงข้างบนแตกข้างล่างฟูดีอยู่นะคะ แต่มันเป็นรอยแตกอะ นี่ไง เจอแล้ว น่าจะเป็นหัวนะคะ โอ้ ใหญ่นะคะ สองเดือน เห็นไหมเอ่ย นี่ เดี๋ยวเนาะ น้ำหมดแล้วด้วย นี่ก็ประมาณไซส์ไหนอะ
หนึ่งเซน
ใหญ่อยู่นะคะเนี่ย หัว ใหญ่ไหม
ก็โอเคสองเดือน
อืม สองเดือนนะคะ นี่ แปลว่าที่แตกนี่ก็มีอีกหัว แตกนี่ก็ไปอีกหัวหนึ่ง
อืม เอาอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เยอะอยู่ แล้วปล่อยเขาหาอาหารต่อไปนะคะ กบขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มัน วันนี้มาขุดให้ดูแล้วเนาะ ว่ามัน อ่า สองเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์ขนาดไหนนี่ต้นก็ประมาณนี้นะคะ ลำต้น ดูเอา สัก ประมาณ ถ้าเรายืนก็ ตะโพกนะ ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาขุดดูมันแก้ตัวนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วที่พามาขุดเนี่ยเราไม่ได้เอาเครื่องมือมานะคะ วันนี้ก็มาขุดให้ดูอีกที ซึ่งวันนี้ต้นมัน ลักษณะก็จะประมาณศอกหนึ่งของเรานะคะ ลำลำลำของก้านมันก็ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะเลือกต้นที่เล็กที่สุดนะคะ ที่มาขุดดูว่าข้างข้างถ้าเล็กแล้วมีมีหัวไหมขุดแล้วเราก็เจออย่างนี้นะคะ ข้างล่างนี่ระดับล่างนี่ก็มีหัวหัวแล้วนะคะ รอบเลย ทีนี้ที่เราไม่ได้แซะโดยละเอียดก็เดี๋ยวจะทำให้มันเสียหายมากนะคะ ปรากฏว่ามันออกหัวเนี่ยเป็นสองชั้นนะคะ สองชั้นจะเห็นได้นะคะเนี่ยว่า ข้างบนนี้ก็อีกชั้นหนึ่งที่เป็นรากแขนงออกไปนี่ก็เป็นเนี่ยจะกลายเป็นหัวอีกนะคะเนี่ยค่ะอีกชั้นหนึ่งเนาะมันจะสองชั้นเลย
ค่ะเพื่อนๆที่ติดตามนะคะจะรู้ว่าแปลงนี้เราใช้ปุ๋ยสองยี่ห้อนะคะเพื่อเปรียบเทียบลักษณะหัว แล้วก็ การให้ผลผลิตเป็นอย่างไรนะคะ
พร้อมแล้วก็ไปติดตามดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปดูลักษณะภายนอกก่อนนะคะก็จะพบรอยแตกทั้ง ที่ใช้ปุ๋ยทั้งสองยี่ห้อเลยนะคะอันนี้เป็นปุ๋ยของกิฟฟารีนนะคะหัวจะอวบอ้วนและมีการแตกสองชั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นใช้สำหรับปุ๋ย โฟร์ที นะคะเล็กแต่ยาวเป็นสองชั้นเหมือนกันนะคะ ดูมาถึงตรงนี้นะคะเราจะบอกเคล็ดลับนะคะว่าทำอย่างไรมันอายุถึงลงหัวตอนอายุสองเดือนนะคะอันนี้เป็นภาพที่เก็บมาจากใช้ปุ๋ย โฟร์ที นะคะอันนี้ลักษณะของต้นจะเป็นแบบนี้นะคะเราปลูกโดยไม่ได้ใช้ปุ๋ยรองพื้นเลยนะคะ เคล็ดลับของเรานะคะหนึ่งคือการแช่ท่อนพันธุ์ก่อนปลูกนะคะยิ่งแช่ได้หนึ่งคืนก็ยิ่งดีนะคะเพื่อให้ต้นพันธุ์สะสมอาหารแล้วไปเจริญเติบโตได้ต่อทันทีสองยกร่องโดยใช้โรตารี่พรวนดินการยกร่องโดยใช้โรตารี่พรวนดินนะคะจะทำให้ดินร่วนซุยนะคะแล้วก็รากจะได้ชอนชัยหากินเก่งเพราะว่าดูจากแนวและรอยแตกนะคะแล้วเราก็ปลูกห่างด้วยระยะห่างของต้นคือหนึ่งเมตรนะคะยิ่งมีระยะห่างรากมันก็จะไปได้เรื่อยนะคะเวลาที่ต้นเติบเติบโตดีพุ่มก็ไม่ชนนะคะดูจากลักษณะนะคะนี่ก่อนจะเป็นหัวมันต้องเป็นรากมาก่อนรากแล้วมันถึงจะอ้วนมาเป็นหัวให้เรานะคะสังเกตที่แปลงนี้จะเป็นสองชั้นเลยชั้นแรกก็จะมีรอบๆโคนต้นนะคะลึกเข้าไปข้างล่างนี่ก็เป็นหัวเหมือนกันนะคะถ้าเราถ้าเราขุดละเอียดทีนี้เราขุดไม่ละเอียดเพราะกลัวต้นเสียหายนี่ชั้นนี้ก็เป็นหัวเหมือนกันนี่ชั้นที่สอง อันนี้ค่ะเป็นสองชั้นนะคะเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เราเก็บที่ใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนะคะอันนี้จะมีลักษณะอวบอ้วนนะคะหัวเป็นพวงเลยนะคะอันนี้ย้ำนะคะอายุมันสองเดือนกับอีกสองสัปดาห์นะคะมีหัวแล้วเนาะเพื่อนๆก็ลองไปขุดดูนะคะว่าแปลงของเพื่อนๆมีไหม เพราะหลายคนพูดกันว่า ถ้ามัน จะหัวใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยมันจะลงหัวตั้งแต่อายุ สองถึงสาม เดือนค่ะมันจะมีหัวแล้วนะคะเนี่ย มันจะเป็นหัวออกมาลักษณะประมาณนี้นะคะเพราะเราต้องไว้บางคนก็ไว้แปดเดือนถึงหนึ่งปีนะคะบางคนก็ปีกว่า อันนี้สองเดือนกับสองอาทิตย์นะเราก็ขุดให้ดูแค่ครึ่งหนึ่งแค่ด้านเดียวนะคะเห็นไหมคะจะมีรอยแตกด้านบนอีกอีกด้านหนึ่งก็เป็นหัวเหมือนกันนะคะมันก็จะ เป็นพวงรอบต้นเลยนะคะนี่คือเคล็ดลับของเรานะคะที่เราเอามาฝากเพื่อนๆนี่รากแขนงก็จะเป็นหัวอีกเหมือนกันเป็นสองชั้นเลยเนี่ยค่ะชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ เนี่ยค่ะเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆฝากติดตามจนเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยละกันนะคะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ยังไม่ได้ดูคลิปตั้งแต่เราปลูก เก็บหญ้าใส่ปุ๋ยการดูแลนะคะ ไปดูคลิปย้อนหลังในช่องของ Lekky Guide ช่องนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ